โอ้โหแสนหนึ่งแสนหนึ่งอยู่ข้างหน้าแต่ประเด็นคือเพื่อนมัน มันอยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้เพื่อนคุณอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวไปหนึ่งพี่ต้องดูเออเออดูไอ้นี่ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนมันมันมันจ้องจะตีพี่เว้ยแป๊บหนึ่งนะตัวนี้แสนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ให้ไม่ได้จริง อ้าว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 ทำไงทีนี้ทำไงอยากได้ไงอยากได้แล้วมันวิ่งตามมันวิ่งตามครับ <laughs> อยากได้น้องเขาวิ่งตามแต่เออแต่มานี่แล้วไงปะนี่แล้วไงโอ้โหตกใจเลยน้องผู้โชคดีเลยจังหวะนี้อ๋อพีซเออพีซพีซทำไงก่อนทำไงก่อนโอ้ยสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะไม่ระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งและสำหรับใครคนไหนนะที่เพิ่งแชร์ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี ไอ พี จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเอ๊ะเราเปลี่ยนบรรยากาศจากการปลูกผักเป็นการหนีซึนามิการซ่อนของทุกคนนี่คือ map Escape Tsunami for Brainrot วิธีการเล่นแบบนี้คือก็แสนจะโคตรจะง่ายทุกคนก็คือให้เราทำการเอ่อวิ่งไปเพื่อไปเลือก Brainrot เพื่อกลับมาไม่แค่นี้เลยแต่มันจะมีความยากนิดนึงก็คือซึนามิซึนามิจะทำการพัดพาเราทุกคนถ้าเราโดนเราก็จะตายมีแค่นั้นเลย map นี้มี rebirth rebirth แรกคือเราต้องใช้เอ่อ speed คือสี่สิบใช่ไหมคูณเงินคือ หนึ่งจุดห้า rebirth แรกมีเอ่อมันมีกี่ rebirth ปะแต่ดูเหมือนว่าแบบนี้นะเขาจะเปิดมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วไหมคือ ในส่วนของอ่าค่าคูณเงินของไอ้ map นี้สูงสุดก็อยู่เอออยู่ที่ประมาณสักไอ้สองล้านต่อวีไหมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวละครไอ้ secret ระดับ limited ไงอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแป๊บนึงมีเงินเนี่ยห้าหมื่นซื้อเออนะบวกอีกสิบแล้วก็ อ่ะนี่แล้วก็อีกหนึ่งจากนั้นก็ rebirth ครับ rebirth เลยโอเคเงินคูณสองโอ้เงินไม่ลดด้วยอ่ะแล้วตัวละครอ่ะตัวละครก็อยู่โอ้ นี่ก็ดีเลยดิในส่วนของตัวนี้คือพี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรอ่ะเป็นค่าเอ่อ carry เหรอหรือเป็นแคลอรี่อาจจะเป็นค่าสอง strength อ่ะทุกคนก็คือเวลาเราแบกพวก Brainrot กลับมาใช่ไหมมันจะมีน้ำหนักอะไรประมาณนี้ปะถ้าที่พี่พอเข้าใจอ่ะนะมีประมาณนี้ในสอง map ก็วิธีการเล่นก็เล่นง่ายอ่ะเดี๋ยวไปหนึ่งขออัปเกรดเออ strength ก่อนอัปเกรดมาครับแล้วก็นี่อ่ะอัปเกรดมาอือฮึโอเคเงินหมดแล้วตอนนี้ speed คือสามสิบห้าไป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 ขอคูณเงินเยอะๆสักประมาณสองสามร้อยได้ไหมเอาหนึ่งร้อยหนึ่งมามาแล้วสองร้อยข้างหน้าครับสองร้อยสองร้อยเอ้ยอืมสองร้อยห้าสิบดีวะเอ้ยแต่ว่าตัวนี้แปดร้อยนะ ดอกแม่งเลยอ่ะฮะ อันนี้แปดร้อยครับ แปดร้อยติดเป็น emerald มาเลยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย medium มาแล้วนะเฮ้ยอืมไม่น่าทันถ้าไปตอนนี้ถ้าเราซื้อ วี พี ก็คือเราสามารถหลบตัวนี้ได้อะ เฮ้ย อือหือลืมมองโอ้ยอีกนิดเดียวมันจะถึงบ้านแล้วทำไมพี่ไม่เดินไปวะ เสียดายอ่ะอ่ะไปดังเกมกันก่อนสองหมื่นสองหมื่นอ่ะสองหมื่นหนึ่งซื้อมาครับ speed สี่สิบเมื่อกี้อ๋ออยู่นี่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 อ่ายังอยู่มันยังอยู่ไงตกใจหมดเลยอ๋อก็คือสามารถ drop จากมือเพื่อนได้ด้วยเหรอวะถ้าสมมติเอยเรามีรหัสรองเอาเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ให้มันเดินไปข้างหน้าเพื่อหยิบตัวละครมาหยิบหยิบหยิบมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยน่าสนใจอยู่นะ rebirth ต่อไปคือเราต้องใช้เอ่อ speed คือห้าสิบหรออีกสองขั้นโอเคไม่น่ายากไปเดินไปฮึบโอ้โหเกือบไม่ทัน <laughs> อุ้ยสามพันนะตัวนี้ อืมขอตรงไหนเดี๋ยววะมาละมาแล้วมาละสามพันว่ะน่าจะทันนะทันไหม โอเคทันอะวางไปเลยครับโอ้โหสามพันวันทีนี้พี่ชายเคลมเงินไปเลยครับพี่จังหวะนี้แล้วก็ rebirth เลย rebirth อ่ะ rebirth ห้าสิบโอเคคูณเงินคูณสองขั้นต่อไปคือใช้เงินหกสิบหรอไม่ใช่หกสิบดิ speed speed หกสิบอ่ะอัปเกรดมาครับอือโอ้โหประเด็นคือมัน มันเก็บค่า speed เราไปนี่หว่าคือมันไม่ได้ reset ใช่ไหมแต่ว่าเป็นการหักจากเออแต้มอะไรพวกนี้แทนอัปเกรดมาครับอืมแสนหนึ่งแล้วก็อ่ะสองหมื่นสองหมื่นตรงนี้คือเป็นค่า strength ใช่ไหมเพิ่มจากบวกหนึ่งหรอหมายถึงว่าเราจะเก็บได้สองตัวปะ อันนี้คือยังไม่แน่ใจไงใช้เงินห้าแสนเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันอันนี้ฟรีเคลมไง join group โอ้แม่งเลยเมื่อกี้เราได้สามพันมารอบนี้ขอโอ้โหเพื่อน <laughs> อัปเกรดจะ อัปเกรดถึงเท่าไหร่วะเมื่อกี้รอบนี้ขอสักเออหกพันได้ไหมไม่ก็หมื่นหนึ่งอะอะ เฮ้ยทันบอกว่าทันบอกว่าทันไหมทันไหมทันไหมทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ฮึบโอ โอเครอดตรงนี้หกพันอืมใจเย็นเย็นหกพันว่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะ ยิ่งไกลทางยิ่งยาวไงอ่ะฮะ ไอ้งูหลามเนี่ยอะไรมือนึงโอ้ยเอาว่ะพี่ได้เสือแหนมอุนอมาแล้วน่าจะโอ้ easy ทุกคนอีกไกลโอ้ย ง่ายเลยพี่น้องเอาว่าบ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างไงประเด็นอะเคลมมาครับเงินแล้วก็เก็บได้ไหมเก็บเก็บได้คือเราสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหมใช้เงิน สามพัน ตัวนี้ อ่าแล้วตัวล่าสุดอะใช้เงินหมื่นหนึ่งอุ้ยพี่มีเงินล้านหนึ่งแล้วอัปเกรดมาครับหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นห้าห้าห้าหมื่นอ่าเจ็ดหมื่นอ่ะอัปเกรดไปเลยจากตอนแรกคือให้เงินหมื่นหนึ่งตอนนี้โอ้โหเกือบแสนเฮ้ยถ้าสมมติพี่มีตัวละครที่มันให้เงินไอ้แสนหนึ่งต่อวินี่คืออัปเกรดไปเรื่อยมันจะตัวเดียวมันจะไม่ easy เลยเหรอวะอ่ะห้าแสนแปดแสนอ่ะล้านหนึ่งสองล้านให้เงินสองแสนต่อวิทุกคนโอ้โห น้องเสือแหนมอุดรของพี่เอาว่ะสิบหกล้านอัปเกรดไปแล้วครับใช้เงินเท่าไหร่นะ rebirth ใช้เงินเอ่อหกสิบพอไหมเนี่ยโอ้โหนิดนึงอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอัปเกรดไปเลยอ่ะแล้วก็ rebirth โอเค easy bro อัปเกรดมาแล้วก็ตรงนี้อ่ะลองเก็บมาดูสองเหรอมันคงไม่ใช่แบบว่ายกได้สองตัวหรอกนะไปหนึ่งขอลองดูก่อน อ่ะยกปุ๊บอ๋อสองตัวเยอะแล้วทุกคนอ๋อโอเคโอเคแสดงว่าพี่เข้าใจถูกอยู่ขออนุญาตเตรียมพร้อมก่อนอัปเกรดมา แปดสิบสามไปดิครับรออะไรวะสงสัยความยากของการวิ่งเร็วก็คือมันเอ่อมันลงรูยากแน่เลยเนี่ยดูทรงแหละฮะไป ฮึบเมื่อกี้เราได้หมื่นหนึ่ง รอบนี้ขอสักประมาณเอ่อแสนหนึ่งมันจะได้ปะขอแสนหนึ่งครับขอแสนหนึ่งโอ้โหแมงมาแล้วสึนามิ ห้าหมื่นตัวนี้ห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นยังน้อยอยู่ขอเออเจ้าวันนี้เออเพื่อนไม่หยิบไปแล้วขอตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าไอ้เจ้าวัวประกาศตอนนี้ค่อนข้างโรคครับเท่าไหร่เอ่ยห้าหมื่นโอ้โหเมื่อกี้ห้าหมื่นก็ยังดีหกหมื่นครับอันนี้หกหมื่นอันนี้หกหมื่นนะครับเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม cosmic เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่น่าทัน <laughs> ไม่น่าทันแป๊บหนึ่งขอกลับก่อนโอเคทันไหมทันไหมทันไหมทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าฮึบโอ้โหเกือบไม่ทัน โอ้ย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  เฮ้ยมันแย่งได้ด้วยเหรอโอ้โหทำตัวส่วนส้นตีนเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันสามารถแย่งกันเอ้ยแย่งกันอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะตายแม่งทั้งคู่แหละหกหมื่น หกหมื่นเลยนะเว้ยโอ้โห มันไปเอาเองไม่เป็นหรือยังไงวะ นี่ไงโง่ไงนี่ไงเจอพี่ซิกเซ็กไงซิกเซ็กอืมโง่ไงน้อง <laughs> ขนาดไหนก็เชียววะโอ้ทำไงทำไง ดูน้องดู ไหนลองอ้อนสิเดี๋ยวพี่ให้ลองอ้อนดู ลองอ้อนพี่ดูหน่อยอัพกี่มาครับล้านหนึ่งละล้านโอ้โห easy ไงน้องไหวปะวะ มาขโมยขโมยเมื่อกี้หกหมื่นถ้าสมมติเราอัปเกรดมันก็อ่าอุ้ยสามแสนสี่แสนห้าแสนแล้วครับห้าแสนแปดแสนล้านหนึ่ง โอ้โห อันนี้คือเหมือนจะเป็นหลักเริ่มต้นของไอ้ Brainrot ที่อยู่นี้ปะใช่โอ้เกือบไอ้สองล้านนะอันเนี้ยหลักเริ่มต้นอ่ะโอ้ยเงินล้านหนึ่งโอ้โหอิ่มจัดนะทุกคนโอเคโอเค rebirth ต่อไปคือเราใช้โอ้โหเจ็ดสิบ easy เลยอ่ะ rebirth มาเลยครับอ่ะต่อไปคือใช้เงินแปดสิบ แปดสิบอัปเกรดมาอ่ะแปดสิบ rebirth มาเลยครับอ่ะต่อไปคือเก้าสิบพี่ยังคิดอยู่ว่าทำไมมันถึงมีไม้เบสบอลมาวะทั้งทั้งที่มันเป็นแบบไอ้นี่เนาะเฮ้ยแต่ว่ามันก็สามารถ steal ได้นี่ใช่ไหมถ้าเออถ้าที่พี่ดูนะเนี่ยมัน steal ได้ทุกคนก็คือแต่ว่าเราต้องใช้เงินใช่ไหมใช้เป็น Robux แทนอ่ะเนี่ย steal ได้ใช้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเออเจ็ดสิบเก้ามาแล้วแต่ว่าเพื่อนจะ steal หรือเปล่านะแต่มันเอ้ยมันแต่มันเป็นตัวที่เดินไปมันก็ได้มาแล้วอ่ะอันนี้แค่อัปเกรดเฉยๆไม่คุ้ม Robux เลยเพื่อนไม่ต้อง steal นะโอเคไหมมันไม่คุ้ม Robux แนะนำเลยแป๊บนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออัปเกรดให้ไอ้ speed ของพี่ถึงประมาณสักร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไป ขอสักแสนหนึ่งขอตัวระดับหนึ่งแสนพี่พอใจเลยรอบนี้ ข้างท้ายอ่ะอัปเกรดมาครับโอเคร้อยหนึ่งไปเอาลงสิเฮ้ยลงสิเอา <laughs> แม่งวิ่งเร็วเกินก็ไม่ได้ฮะ ฟึบไปไปหนึ่งไปหนึ่งไม่ไม่ไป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 ขอตัวแสนหนึ่งตัวไหนก็ได้ครับแสนหนึ่งโอ้โหชิบหายวายวอดระวายป่วงลงโถลงไม่ทันโอ้โหแสนหนึ่งแสนหนึ่งอยู่ข้างหน้าแต่ประเด็นคือเพื่อนมันมันอยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้เพื่อนคุณอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวไปหนึ่งพี่ต้องดูเออเออดูไอ้นี่ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนมันมันมันจ้องจะตีพี่เว้ยแป๊บหนึ่งนะตัวนี้แสนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ให้ไม่ได้จริง อ้าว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 ทำไงทีนี้ทำไงอยากได้ไงอยากได้แล้วมันวิ่งตามมันวิ่งตามครับ อยากได้น้องเขาวิ่งตาม แต่เออแต่มานี่แล้วไงปะนี่แล้วไงโอ้โหตกใจเลยน้อง อือหือแสนหนึ่งงงดีน้องงงดีครับผู้โชคดีเลยจังหวะนี้อ๋อพีซเออพีซพีซทำไงก่อนทำไงก่อนโอ้ยอ่ะไปไปไปโอ้โหก็แค่นี้แหละถ้าน้องไม่ตีพี่พี่ให้นานแล้วอ่ะหนึ่งแสนทุกคนพี่มีเงินสอง billion อัปเกรดแม่งเลยตัวเมื่อกี้คือเราอัปเกรดไปจนถึงสี่ สี่ล้านใช่ไหมโอ้ยมันปาไปร้อยล้านนะทุกคนเอาอัปเกรดไปโอ้ยสิบสิบอือหือสิบสิบแปดล้านโอเคทุกคนถือว่า map นี้อย่างอิ่มเลยงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ